วิชาดาบคู่โอเด้งอ้าวไม่ใช่ครับฮาคิ เอาใหม่ ระเบิดพลังไปเลย โดน วิชาดาบคู่โอเด้ง10 หัดแดนสวรรค์ เอาว่ะ เรียบร้อยโซโลล่วงไปแล้ว โอ้ตาคุริเยี่ยม วิชาดาบคู่โอเด้ง ฐานน้ำตกแดนสวรรค์ อาโล อาล่าสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมนี่เกม One Piece Pirate Warrior 4 เย่ โอเคคุณผู้ชมมีน้องขอเข้ามานะครับผมน้องโลลีป๊อปนะเขาบอกว่าอยากเห็นรีวิวตัวโคสุกิอูด้งมากเลยครับเฮ้ย โคสุกิอู อะไรจังเถอะโอเด้งโอเคไปลุย wanokuni ก็ใส่โกใส่โย มาคุณผู้ชม โอเด้งมีทั้งหมด8 skill โอเคเดี๋ยวผมจะใช้เป็น4 skill นี้ก่อนนะแล้วก็อีกแมตช์หนึ่งผมจะใช้อีก4 skill ที่เหลือ <coughs> โอ้ยดึกแล้วเสียงมี <coughs> โอเคไปคุณผู้ชมลุย โอ้โหคิดสู้ฉันอย่างนั้นเหรอ นี่ อ๋อแล้วก็ลืมบอก แป๊บนะเดี๋ยวทิ้งก่อน ทิ้งสิ เอาทิ้ง โอเด้งครับผมเวลาเราจะตีใช่ไหมมันจะคุ้มหาคีทุกรอบนี่แล้วก็ตี ทำให้แรงขึ้น ทีนี้เนี่ยมันจะมีแตกต่างกันอยู่2แบบก็คือถ้าสมมุติเราไม่กดพุ่มใช่ป่ะเราใช้ skill อ่ะ นี่ มองนี้ มันจะไม่ค่อยแรงเดี๋ยวดูนะอันนี้ไม่พุ่มก่อนนะ อันนี้คือไม่พุ่มฮาคิ แล้วก็อีก2 skill เฮ้ยอ๋อเอ้านี่พุ่มว่ะ เฮ้ยทำไมนี่พุ่มวะ แปลกเว้ย อ้าว จบเลย โอ้มีฮอกด้วย มีฮอกเหรอ เรียบร้อย ทีนึง อีก2ทีก็ได้เอ้ย สวยโอเคไปลุย เก็บยืดขอแล้วกันเนาะ
何のカードが出る。
เดี๋ยว skill บน skill บน skill บน เฮ้ยเอ้ยเอาว่ะคู่มาคีด้วย แจ่มแมวสุดๆไปผู้ชมเก็บโซโล่เก็บโซโล่
ままならぬこともあるか。
อยู่ไหนโซโล่อ๋ออยู่นู่น ไหนลองซิไปนึงฟันหนึ่งที อันนี้ฟันสองเนี่ยไม่เอา เดี๋ยว
頼もしいわ。
1 2เอ้ย
なんとかしなければ。
เอากูจะเอาหนึ่งทีไม่ใช่เหรอวะ1มัน2เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองให้ดู
今日俺はお前と戦う運命。
ฮึบนี่หนึ่ง อันนี้หนึ่งทีจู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  เอาอะแทงดาบรัวๆ แล้วก็เมื่อกี้2ที1 2นี่พายุหมุน คราวนี้ลอง3 1 2 3โอ้ยโอ้โหโดนเลย1โอ้ย1 2 3เอ้าโหเดี๋ยวโซโลแม่งเบรกโซโลเบรกเหรอ เอ้ย1 2 3ได้แล้ว3เอาตุก เอ้ยเรียบร้อยเหลือ4เหลือ4คุณผู้ชมเดี๋ยวลอง skill 4 skill 4อย่าโรโตเซเอากระตุกแล้วอะไรเนี่ย1 2 3 4เฮ้ยเอาว่ะ แรงจัดแรงจัดนี่ โคตรไหนลองเหาะดิ เฮ้ยกระโดดพูดผิดเหาะเฉยอ๋อเป็นต่อยเป็นต่อยปึ๊บต่อยอีกทีดิ1 2อ้าว อ้าวค้างไปแล้ว อะไรเนี้ย1 2 3มี3 3 1 2เอาวะหมุนหมุนหมุน หุ้มก่อนหุ้มหุ้มหุ้มฮาคิ1เอ้ยเอาว่ายังแรงขนาดต่อยธรรมดายังแรงหุ้ม แล้วก็1 2 3เอาว่ะคราวนี้ลอง4เดี๋ยวลอง4ลอง4 1 2เอาไม่ใช่มัน2เดี๋ยว แม่งก็อยู่ไปเลยอยู่กันเยอะเหรอ เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมด
広すぎだろう世界。
กันโมโนกิ โดน เอ้ยโอ้โหเบรกโดนเบรกแล้ว โอ้โหโดนเบรกโดนเบรกรัวๆเดี๋ยว ฮากิ โอ้โห โดนรัวๆเอ้ย นี่นะ เกียร์เกียร์ หยอฟัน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 รัวๆรัวๆเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเรียบร้อย พายุหมุน เอาไม่ได้ พอยังไม่ได้ไม่ได้คนละ skill ก็โถย เรียบร้อยยึดเสร็จอะไรเงี้ยเก็บ buff เก็บ buff เอ้าซันจิไปไหนวะ เอ้า ไปตอนไหนวะ แล้ว <laughs> โอ้ย ฮอคินเหรอเอาเร็ว ซันจิไปไหนอุ้ยเซงโงคุมา นานๆจะเจอเซงโงคุ โอ้กราฟเซงโงคุเอ้าสองนิ้วซัดกันเองละ ฟันรัวฟันรัว กันโมโนกิ พายุหมุน แต่ว่าไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ฮอกินเหรอฮอกิน นิดเดียวนิดเดียว เอ้ยซันจิตายไปแล้วเหรอไวจังวะ ข้ามตายไปตอนไหนวะ <laughs> ผมไม่ได้สังเกตเลย ฟัน เจ็บกู้ เอ้ยโอ้โห รอมา กังปืนใหญ่เตรียมมาศูนย์ยุหมุน เอ้าลืมไฮคีโอ้โห จบเลย
俺の剣も
เรียบร้อย
ロジャーや
เอาว่ะ
どうだ。
สุดยอดโคสึกิอูด้งเฮ้ยโคสึกิโอเด้งเฮ้ยถูกแล้ว อะไรของกูเนี่ย เอาไว้อย่างเท่เนี่ยคุณผู้ชมตัวมันเริ่มเลย ใช้ไล่ใช้ไล่
お前の力
โหแล้วเป็นเอ็นมาด้วย
貸してもらうぞ。
เสียดายไม่มี zoro ถือดาบเอ็นมา งั้นจะเฟี้ยวกว่านี้อีก โซโลย้อมแมวน่าจะมา
勝った。喜ぶほどでもねえ。
อ๋อผมลืมให้ดูแอนิเมชันนี่หว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวแมตช์ต่อไปนี่ S เอาว่า โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมตัดไปแมตช์ต่อไปเลยกันนะได้ไม่เสียเวลา โอเคครับคุณผู้ชมมาผมเปลี่ยน skill เสร็จแล้วอันนี้จะเป็น วิชาดาบคู่โอเด้งน้ำตกทานสวรรค์นะถ้าผมจำไม่ผิดในอนิเมะนะแล้วก็ฮาคิราชันแล้วก็มีระเบิดพลังแล้วก็10หมัดสวรรค์เหรออ๋อนี่นะ10หัดแดนสวรรค์ไปลุย มาดูแอนิเมชันก่อน
俺とやる
เอาว่าแอนิเมชันกินโอเด้ง
おでんに
อ๋อบวกเลือดโอเคแจ๋วแจ๋ว
見て逃げ出さねえか。
<laughs> ปั่นจัด
俺を見て逃げ出さねえか。
มีไหมมีท่าอื่นไหม
おでんは
โอเด้งว่า
相手に
โอเด้งว่าไปลุย จูจู เฮ้อ จู โฮร่า เอาไปกินเลจู
いかがかしら。
พายุหมุนจูจู ฮากิฮากิ2 3 4ตายไหมไม่ตายแน่เลย
私が相手になるわ。
โว้ ฮุขาคือ นิดเดียวนิดเดียว
運がいいな。海外の剣士に会えるとは。
3เรียบร้อยหยิบได้แล้ว easy
ここまでによ。
เอาว่ะยืนพร้อมแล้ว
侍の力ってもんよ。
เอ้ยหัวหน้าโจซ่าเหรอ เรียบร้อย
仲間になれそう。
เฮ้ยได้หนวดขาวมาช่วยแจ๋วแจ๋ว
私が許さないよ。
ยูสนายโยมาแล้วโยโอ้โหคือเลยโย อุ้ยอุ้ย แต่เวลา skill ฮึบ วิชาดาบคู่โอเด้ง สิบหัดแดนสวรรค์ ใช่ปะ ใช่เลย เอ้ยไม่ใช่ดิมันน้ำตก ทานอะไรนะทานน้ำตก แดนสวรรค์เนี่ยเมื่อกี้ ทานน้ำตกแดนสวรรค์ สิบหัดอีกแบบนึง ใช่ปะ ถ้าผมจำผิดก็ <laughs> คอมเมนต์ไว้หน่อยนะ
ここは俺の縄張りだ。
ไม่ได้ดูนานละ หมาโซโลโซโลไหนโซโล โซโลเหรอเอจิโร่โซโล ฮาคิ เอาไปกิน วิชาดาบคู่โอเด้งเอาไม่ใช่ฮาคิ
その刀侍の和道一文字か。
เอาใหม่ ระเบิดพลังไปเลย โดน
よしお前、俺と戦え。
วิชาดาบคู่โอเด้ง10หัดแดนสวรรค์ เอาว่ะ เรียบร้อยโซโลล่วงไปแล้ว มีกิกกี้ มีกิกกี้ก้อนใหญ่
お前、
โอ้กิกกี้ก้อนใหญ่
もっと腕を磨いてもう一回来い。その剣がどうなるか見てみて。
โดน ใครอะเบดเหรอเบดก็มีกองเบดเหรอเบดเหรอ
なんとかしなきゃ。
เบดมีกองอีกแล้ว โดน เรียบร้อย มิตะวันมิตะวัน มิตะวัน วิชาดาบคู่โอเด้ง ไม่ใช่ผิดอันอันนี้ วิชาดาบคู่โอเด้ง10หัดแดนสวรรค์ เรียบร้อย easy เฮ้ยใครอีกอะ
俺の自由にさせてもらうぞ。
โอ้ตากุริเยี่ยม วิชาดาบคู่โอเด้ง ฐานน้ำตกแดนสวรรค์ ไม่ตายเว้ย เอาหมดเลย เจ๊งเลยจบข่าวฮาคิ นิดเดียว เยี่ยมไปต่อ
海外の剣も面白えが、
นั่นแหละอ๋อบัฟตีบัฟตีเอา
俺には届かねえみてえだな。
หมดอะบัฟอะไรอะ
やるな。おめえとはいい仲間になれそうだ。
เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โดนโดนเก็บได้เก็บได้ โอเค easy เดี๋ยวยังไม่เคยกระโดดเลย ลองก่อนลองก่อน
何が何でも仲間を奪い返せ。
ปึ๊บ ว้าวกระโดดโอเค อันนี้อยู่ไหนอยู่ไหน กระโดดหนึ่ง เอ้ยเอาว่ะเป็นต่อยเหรอหนึ่งสอง อ๋อสองอันหมุน โอเค มา ฮาคิราชัน
民族とは兄弟分だが、
ฮาคิราชันก่อนแล้วก็ วิชาดาบคู่โอเด้ง
戦場であった以上やることは一つ。
10หัดแดนสวรรค์ เอาว่ะท่านี้น่าจะแรงสุดละ
最後まで戦えなくて
เฮ้ยอันนั้น
すみません。
อะไรวะ เอ้าไม่ใช่กดผิด
海外の剣も面白えが、
ซันจิเหรอ
俺には届かねえみてえだな。
วิชาดาบคู่โอเด้งฐานตกแดนสวรรค์ เยี่ยมมากสวย อีกนิด นิดเดียวเองให้หน่อยไม่ได้เหรอ
役に立てなかった。
ล่วงล่วง ล่วง ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้
世界が夜明けはまだだろう。
จิ้ว
焦らずに行こうぜ。
จิ้ว เพื่อ ไป หมดยังอ๋อนี่ฝั่งนี้เยอะฝั่งนี้เยอะ
俺は誰にも止められん。
ฝั่งนี้ด้วย โอเคมาแล้วมาแล้ว เก็บมันเก็บมัน ทีเดียว เออเอาว่ะเรายึดโหมดยึดโหมด ยึดโหมด มายังมายัง อันนี้คาเวนดิสคิสโอเค อ้าวทำไมเป็นคาเวนดิสคิสวะ เปลี่ยนเหรอเปลี่ยนจากโซโล่เหรอ คิดแล้วฉัน ออกมาแล้วนี่ไง เออ ระเบิดพลัง มาใกล้ๆทีเดียว พร้อมกันหมดหน่อยไปเก็บทีเดียว เออเรียบร้อย เอ้ยคิดเหรอคิดล่วงไปเลย สั่นโลโก้เหรอ จีมานี่หน่อยไม้กระทืบหน่อย ไม้กระทืบหน่อย เอ้ยโดน คิดเลยฉัน เออ วิชาดาบคู่โอเด้ง
海外の剣も面白えが、
10หัด แดนสวรรค์
俺には届かねえみてえだな。
เอาว่าเรียบร้อยชนะครับผู้ชมโหสวยงามมาก เป็นไงโหโอเด้ง ไอตัวที่อยากให้มีฮาคิแม่งไม่มีไอตัวที่ไม่อยากมีแม่งมีเฉยผมงงมาก น่าจะมีแพ็คแบบกดใช้ฮาคิได้ทุกคนเนี่ยโหแจ๋วเลย หรือไม่ก็เฉพาะคนที่แบบใช้ได้ในอนิเมะก็ได้ก็ยังดี อันนี้มันบางคนใช้ไม่ได้ก็เฟลนิดหน่อย เอาว่ะเอสโอ้โห2007เลยเหรอเอาว่ะเมื่อกี้1,500คราวนี้2007โอเคครับเป็นไงบ้างคุณผู้ชมสำหรับโคสกิอูด้งของเราโอ้โห เรียกได้ว่าจัดว่าเป็นตัวตีแรงพอสมควรเหมือนกันนะ โอเคถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าเล่นไม่ถูกใจไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมก่อนจากกันไปก็ขอให้ผู้ชมเล่นเกมมีความสุขสนุกไปกับเกมนะครับเล่นเกมอย่าให้เกมเล่นเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม